นี่คือการเสิร์ฟเครื่องดื่มของโอลิเวีย แม้แต่แก้วยังตามกฎจราจร แก้วทั้งหมดเดินทางไปถึง Popeye แต่แล้วบรูตัสก็เดินเข้ามาในโรงเหล้าและเริ่มเรียกเก็บค่าคุ้มครอง ในตอนนั้น Popeye กำลังออกเดทกับโอลิเวีย เมื่อบรูตัสเห็นเธอ เขารู้สึกตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นเหมือนหมาป่าเดียวดายบรูตัสเดินตรงไปที่โต๊ะทันที และพยายามจะพาตัวโอลิเวียไป ซึ่งทำให้ Popeye ไม่พอใจอย่างมาก เขาสั่งให้บรูตัสอยู่ห่างจากเธอ แต่บรูตัสเพียงแค่หัวเราะเยาะ แล้วทั้งสองก็เริ่มการแข่งขันกัน บรูตัสยิงลูกศรแรก เป้าหมายแม่นยำอย่างน่าทึ่งทำให้โอลิเวียประทับใจ Popeye จึงรีบนำลูกธนูออกมายิงไปที่เป้ากลางหลายครั้งติดต่อกัน ตอนนั้นเองที่บรูตัสหยิบแก้วและใส่ยาพิษลงในแก้วเครื่องดื่ม จากนั้นเขาชวน Popeye ดื่ม เมื่อ Popeye ดื่มเข้าไป สมองของเขาก็ชะงักในทันที และเขาล้มลงกับพื้น บรูตัสใช้โอกาสนั้นพาโอลิเวียไป แต่แล้วก็มีคนแคระคนหนึ่งนำผักโขมมาใส่ในปากของ Popeye เมื่อเขาได้ลิ้มรสกล้ามเนื้อของเขาก็กลายเป็นยาแก้พิษ Popeye ฟื้นตัวขึ้นอย่างโกรธเกรี้ยว และเริ่มตามหาบรูตัสเขาตามไปยังปราสาท แต่เมื่อเข้าไปก็พบว่าบันไดนั้นสูงเกินกว่าจะช่วยโอลิเวียได้อย่างง่ายดาย Popeye จึงต้องดึงบันไดลงมา จนในที่สุดเขาก็สามารถช่วยโอลิเวียได้อย่างปลอดภัย